ได้อยู่ สีแดงก็สวยดีเนาะ
ใช่ใช่
สวยสว่างด้วย
มาลองชุดใหม่เจ้า มาลองชุดไตใหม่อยู่ร้าน
เงินแสนค่ะ
เงินแสนหลังวัดป่าเป้านะเจ้า อีแม่ใจดีมาก อีแม่ว่าใส่อย่างก็งามอี น้องโอเดตใส่อะไรก็สวยว่ะ แม่เปิ้นบอก เดี๋ยวลองสีน้ำเงินไหม เราลองสีน้ำเงิน
เจ้าได้
ขออนุญาตย้ายกล้องแป๊บนึงนะเจ้า เดี๋ยวลองสีน้ำเงิน โอเค เราลองสีน้ำเงิน แต่มันก็สวยนะ พี่นึกว่ามันจะเป็นเอวลอย
สวย
ไม่ลอยลอยตอบ
ไม่ร้อน
แดงอะ
ว่าลอยลอยอยู่ไม่นาเกตอันนี้แหละเขาใส่แบบนี้แหละเขามาใส่ยาวๆแล้วเขามาเนี่ย
แม่แล้วเวลาอย่างก็แม่เวลาจะปิกบ้านแล้วเป็นจะเอิ้นลอยลอยแปลว่าอย่าง
ลอยลอยเนี่ยอ่ะ
ลอยลอยแปลว่าสั่งค่ะ
บาเหินนันงามไทยไหน
ลอยๆก็แบบว่า
เมื่อหลีหลี
กับ
โชคดีอย่างเงี้ยเหรอ
โชคดีอะไรประมาณ
เออโชคดีนั่น
อ๋อ
นั้น
แหละประมาณนั้นแหละโชคดีนะ
ลอยลอย ลอยลอยแปลว่าโชคดีนะเจ้ากำไตเดี๋ยวจะ
อ่า
โชคดี
ลองสีม่วง มา สีแรงก็งามอยู่นะ
แรงก็ง่าย
นี่เขาพูดกันว่าลอยลอยหน้าเนี่ย
ลอยลอยอยากหนูก็เข้าใจไงลอยลอยคืออย่างกระดุมมันเยอะเนาะกีระดุมมันเยอะ
โชคด
เจ้า
ร้านเงินแสน ไผ่ๆก็มาซื้อนี่เนาะ
เจ้า
นะด้วยความรวดเร็ว แต่สีแดงก็สวยนะ
สีแดงสวย
สีแดงก็สวยนะคะจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนดีกว่า จะได้เอาไปลง YouTube
เจ้า
เพจ Facebook TikTok ว่ามีร้านสวยสวยสวยร้านโคไตเนาะร้านโคไตค่ะเนาะใหม่สุงคาร้านโคไตงามๆค่ะ ร้านโคไตฮังหลีค่ะ โอ้นี่มีซับในด้วยเหรอ
เจ้าถ้าเป็นผ้ามันจะซับใดทั้ง
แล้วนั่นไม่มันหรอแดงๆน่ะ
ไอ้แดงๆไม่มันค่ะ
จริงเหรอ
ไอ้แดงๆคือถ้า
แดงๆมันมีไหม
แดงๆมันก็มีแต่ว่าไม่มีหน้าแบบนี้
อ๋อ อันนี้
แต่อันนี้จะแต่
หน้าอันนี้เป็นหน้าแบบตะมุตะมิใช่ไหม
เอ้ยสีม่วงก็สวย
พี่ได้จะถูกพี่เปิดวันเสาร์พอดี
อ๋อ
พี่โอเดตเกิดวันเสาร์พอดี
เจ้า
มา
เสื้อ
หันเต้ได้มาหาไว้แล้วแน่
ยัง
แต่จริงๆสั่งได้ใช่ไหมถ้าใครชอบแบบไหนเนาะ
สั่งได้ค่ะ เจ้า
พี่น้องไตพี่น้องไทยแลนด์พี่น้องคนเมืองสั่งตัดได้นะเจ้าลายเพิ่นก็มีเยอะๆอันนี้อภินันทนาการนะคะ มาเป็นนางแบบบ่ได้ ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ อันนี้มันอ๋อเหมือนกันทางขวา มีในลังเนี่ยแม่ โอเค นี่สีม่วง นี่ก็จะมีในรังเนี่ยนะ
อืม
แดงเมื่อกี้อลังมากม่วงสวยไหม
มองก็สวยแต่ว่าสวยคนละแบบนะไม่เหมือนกัน
สำหรับคุณแม่นี่สวยทุกอย่าง
ไม่เหมือนกันสวยคนละแบบแต่ว่าถ้าเอาจัดจัดด้วยสีเหลืองเลย
เหรอ สีแดงเลยใช่ไหม
เด่นมาก
ม่วงก็ได้อยู่ยะเนาะ
โมก็ไล่อยู่
นี่ก็สวยนี่แม่
แต่สีเขียวเนี่ยปี66เนี่ยปี67อะสีเขียวบัถูกก็บัถูกโฉลกจริงๆพี่เป็นคนชอบสีเขียวนะ
เจ้า
แต่ว่าสีเขียวจะมาถูกโฉลกงามก็ค่าเราก็สีนี้สวยไหม ได้อยู่เนาะ
ได้ได้สีนี้ก็ได้ถ้าขึ้นเวทีได้เลยค่ะ
เจ้าสีเหลืองไม่จัดเลยอ่ะเนี่ย สีเหลืองก็ มันเหมือนว่ามัน
เดี๋ยวลองสีขาวอีกชุดก็ได้ค่ะเผื่อพี่ชอบ
สีขาวมันเรียบไปเธอมันต้องไปเล่นลายให้พี่นะตรงเนี้ยเล่นลายตรงนี้
เจ้า
โอ้เทาก็มีเหรอ
ได้ไล่
เทามัน
เล็กไปเหรอ
น่าเกลียดน้อยไป
นี่นิ่วไปอ่ะ ถ้าเทาใหญ่มีไหม
เทาใหญ่นี่จะมีไม่มีลายนี้ค่ะ
อันนี้ไซส์อะไร
ลายเรียบไซส์
เอ๊ะ
S ก็เหมือนสีแดงนะกะ
เอ๊ะมัน น้อยกว่าสีแดงนะเป็นคนละคนตัดอ่ะไม่เหมือนกัน ถ้าคนนึงตัดฝีมือเด่นออกมาใหญ่น้อยอีกคนนึงตัดออกมาน้อย
อ๋อเอาค่ะ
หน้าแตงก็จะมีอันนี้
นี่อันนี้มันปลาเก่า
อันนี้
มีแล้ว
เธออันนี้ มันเท่าสีแดงที่พี่ใส่เมื่อกี้ไหม
ถ้าจะเล็กกว่านิดนึงมั้งพี่
น่ะ
ก็มัน S เหมือนกันแต่มันเล็กอะ
ใช่คนมันเย็บมา
ใช่
M มีไหม
คนละที่
ไม่มีแล้วค่ะเหลือชุดนี้ชุดเดียว
โอ้มีไซส์นี้เดียวด้วยอันนี้น่าจะไม่
เจ้า
ตัวเดียวมีตัวเดียว
ได้ นี่ต้อง
หรือว่าลองดูก็ได้พี่
ลองกระเสื้อไหม
ลองก็เสื้อกันก็ได้ลองดู
แม่บอกว่า
สีแดงสีม่วงไอ้
รถแรกแจกแถม
<laughs> งานของไทยใหญ่ก็ไปอยู่กะ งานไทยของไทยใหญ่